ดูอ่ะเอาเงียบไหมเงียบไหม ถนนไม่มีรถเลยอ่ะเอา ธนาคารปิด แว่นท็อปเจริญปิดเห็นคันหนึ่งแล้วเห็นคันหนึ่งแล้วแต่น้อยมากโลตัสปิด เซเว่นปิดนะครับ แต่ว่าตู้กดเงินก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ของภายในโลตัสก็ อยู่เลยนะคาอยู่เลยพวกกงพวกไก่อะไรก็คงจะต้องเน่าเสียอยู่ในโลตัสนะครับ ตลาดพี่ดูตลาด ตลาดเงียบกริบ อันนี้4 โมงเย็นนะปกติต้องคึกคืนนะครับนี่ตลาดเงียบเลยนะครับ ตลาดเงียบนะฝั่งตรงนู้นนะน่ะหลังคาสีเขียวนั่นนะ นั่นน่ะหลังคาสีเขียวอ่ะเงียบ โอเคเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผม ภายในบ้านปราสาทนะพี่ คนอาศัยอยู่ไม่ถึง30 คนนะครับเนี่ย ล้างเลยกลายเป็นบ้านล้างหมดเลยนะ ดู ร้านตัดผมก็ไม่เปิดนะ ร้านตัดผมก็ไม่เปิดนี่ร้านตัดผมเนี่ยผมเห็นโพสต์ในศูนย์อพยพอยู่เนี่ยร้านตัดผมเนี่ย ไปอยู่ศูนย์อพยพไอโมบายนะครับ สนามบอลของเนวินที่ชอบครับ
ถ้ายิงข้ามมามันอยู่ที่
ใช่เราต้องคอยมองฟ้าไว้นะครับ มองท้องฟ้าไว้
มองทำไมไม่ก็เห็น
เราจะได้รู้ไงว่ามาตอนไหนไง นี่จะอสมนะ ข้างหลังผมมาอสม ที่อยู่นะเขาอยู่เพื่อปฏิบัติหน้าที่
กูก็เป็นอสมกัน
นี่อสมนะ
อาสาเมา
อาสาเมา